หล่อๆสไตล์ 4 wheel มาอีกแล้วนะครับ กับหน้า F150 ด้วยคันนี้นะ เป็นเจ้า Ford Everest ที่หล่อดุดันไม่เกรงใจใครเช่นเดิมนะครับ จากทางร้านต้นตาลนะ ประวัติก็ดีนะ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับ ชุดแต่งก็โอ้โหจัดเต็มอีกแล้วนะครับ นานๆจะแต่งหน้า F150 เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวกันชน Hummer ใช่ไหมครับ ลูกค้าหลายท่านบอกว่าเอ้ยมีหน้านี้บ้างไหมนะครับ ก็มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไฟหน้าเห็นไหมมีการเปลี่ยนมาด้วยนะครับ เป็นตัวสไตล์มัสแตงแบบนี้ แล้วก็คันนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นตัว 3.2 Titanium 4 Wheel Drive นะครับ แต่ไม่มีซันรูฟนะครับ ไม่ใช่ตัวพัดนะ แตกต่างแค่ซันรูฟนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็เบาะแถว 3 ไม่ได้พับไฟฟ้า แต่ว่าทำงานไม่ได้ยาก เดี๋ยวพาไปชมนะว่ามันเจ๋งขนาดไหนคันนี้นะครับไปเริ่มดูของแต่งและออปชั่นดีกว่าคันนี้นะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้า จมูกติดตั้งให้ใหม่แบบนี้ ใหญ่ๆเต็มๆนะครับ เป็นทรงพี่แรดเวอร์ชัน2นะครับ ชุดหน้านะครับนี่มีการเปลี่ยนหมดเลยเนาะเป็นตัว F150 นะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่โลโก้ฟอร์ดสีแดงแบบนี้ แล้วก็ชุดกันชนต่างๆเนี่ยดุดันมากๆนะครับ และไฟหน้ายังมีการอัปเกรดมานะครับ เป็นสไตล์มัสแตงแบบนี้ได้ตัวไฟหรี่ 3 เส้นที่หล่อมากๆนะ ถัดมาล้อแม็กก็เลือกใช้นะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดเมกันนะครับขอบ 20 นิ้วนะ แล้วก็ยาง MT33 นะครับ ช่วงล่างนะครับ ยกให้ใหม่อีก 2 นิ้วด้วยนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากนะครับ แล้วก็ ชุดนี้บอกเลยว่าโป่งเขาค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้ล้อเนี่ยดูไม่ค่อยล้นเห็นไหมขับง่ายๆนะ ยังไม่พอนะครับบันไดเหล็กมีการเปลี่ยนให้ด้วย เป็นของงานออปชั่น 4WD นะครับ สวยๆเลยโหดๆดุๆแบบนี้นะ แล้วก็นี่ชุดครอบต่างๆจัดเต็มอยู่แล้วนะครับครอบไฟหน้านะครับครอบแก้มกระจกมองข้าง มือจับเบ้ารองมือจับฝาถังฝาท้าย จัดเต็มทุกจุดอยู่แล้วเนาะและขาดไม่ได้เลยนี่เป็นสติกเกอร์เท่ๆนะครับลายคนปีนเขาเอเวอเรสต์แบบนี้นะครับทำให้รถมีความดุดันมากขึ้นหลังคาอันนี้ตัวแพงเลยนะครับ ก็ติดตั้งตัวสีดำด้านให้นะครับ เป็น Top Black แบบนี้นะครับ ให้มีความตรงตามเทรนด์นะวันนี้นะครับ ใครขับ7ที่นั่งต้องหลังคาดำวันนี้ประมาณนี้นะ ด้านท้ายไฟท้ายมีการอัปเกรดมาด้วยนะครับ เป็นตัว LED สวยๆนะครับ ก็เวลาเลี้ยวเนี่ยไฟลงไฟเลี้ยวจะเป็นแบบเม็ด LED สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็เวลาเหยียบเบรกหรือเปิดไฟหรี่นะครับ จะเป็นเส้นสายของตัว LED สวยๆแบบนี้คล้ายๆตัว C นะครับ ยังไม่พอคิ้วคาดกลางมีการอัปเกรดมาให้ด้วยนะครับ เลือกใช้เป็นตัวไฟ2สีแล้วมีคำว่าเอเวอเรสต์มาให้แบบนี้นะเวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเป็นไฟหรี่ธรรมดาจะเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ระบบ 4 Wheel Drive นะครับบ่งบอกความเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ที่เกาะถนนมั่นใจลุยก็ได้นะครับ ยังไม่พอของแต่งนี่งานกันชนท้ายเสริมสวยๆนะ ของตัว Option 4WD นะครับนี่ที่ ทั้งเท่ทั้งมีประโยชน์ด้วยนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ไม่ใช่ตัวพัดนะครับถามว่าเปิดยากไหมนะครับ ก็เนี่ยเขามีโช้คมาให้แล้วอะมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ แถว 3 ไม่ได้พับไฟฟ้า แต่ถามว่าเอเวอเรสต์พับยากหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆดูแล้วกันนะว่ายากเปล่า เนี่ยหนึ่ง step นะครับ เนี่ยข้างนาทีแค่นี้ยากเปล่านะครับก็ผมว่ามันไม่ได้พับกันบ่อยๆนะครับคิดว่าคงไม่ยากจนเกินไปเนาะแต่ราคาเขาย่อมเยาราคาเขาเล้าใจเลยคันนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อดีกว่านะ นี่คันนี้ภายในบอกเลยว่าว้าวมากใหม่มากสะอาดมากๆนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลดีแล้วก็รักรถมากๆด้วยนะครับเป็นเพื่อนของเพื่อนเองคันนี้นะประวัติชัดเจนตรวจสอบได้นะครับแล้วก็เบาะเขาให้เป็นแบบเบาะหนังมาแล้วเนาะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction ดูดิพวงมาลัยแทบไม่มีริ้วรอยเลยเพื่อนๆใหม่มากนะครับตะเข็บเนี่ยเห็นไหมเนียนกริบเลยนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดต่างๆเนี่ยใช้งานได้สมบูรณ์ทุกจุดด้วยนะครับใหม่จริงใหม่จริงแล้วก็ มีจอกลางจากโรงงานมาให้แล้วก็นี่ระบบ 4 wheel drive นะครับที่เป็นพระเอกของผมเลยนะสามารถขับขึ้นเขานะครับทางหนักก็ได้ไม่หนักก็ได้เผื่อว่าอยากเปิดประสบการณ์ชีวิตใช่ไหมเหมือนผมแบบเคยขึ้นแบบนอนในเขาสูงๆนะครับขับแบบ 4 wheel เท่านั้นที่ขึ้นได้เนี่ยก็เคยไปมาแล้วนะครับใช้สีนี้เหมือนกันด้วยเครื่อง 3,200 เหมือนกันด้วยนะครับส่วนตัวพรมมีการติดตั้งมาให้ใหม่นะเบิกใหม่เป็นตัวเข้ารูป 6D ทั้งคันนะครับเลือกใช้เป็นสีดำแดงแบบนี้ก็มีความเรียบง่ายมีความเท่ในตัวอยู่แล้วนะโครงสร้างหลักนะครับเป็นอย่างไรเลขไมล์ก่อนไปนะครับเกินพูดเลยเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 118,000 กิโลนะมี คู่มือนะครับดูก่อนมีนะครับครบเลยโหอันนี้ใหม่เลยอะเห็นไหมใหม่มาก ดูดิยังอยู่ครบเลยอะไม่รู้เจ้าของเก่าอ่านจบยังนี่ใบวารันตีก็ครบนะ เห็นไหม ประวัติเข้าศูนย์เป็นไงขอดูหน่อยตั้งแต่ 17,000 30,000 48,000 60,000 70,000 80,000 89,000 ใครหาอยู่นะครับก็ประวัติดีแน่นอนคันนี้เดี๋ยวเราไปชมโครงสร้างต่อดีกว่าว่าโครงสร้างเขาเป็นอย่างไรแอบบอกเลยว่ามีตำหนิหนึ่งที่รับได้หรือเปล่านะครับ แล้วนะครับเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะเครื่องยนต์เป็นไงโอ้บอกเลยว่าใหญ่เต็มห้องเครื่องมากๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล5สูบนะครับได้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่200แรงม้าด้วยเพราะเป็นเครื่อง 3,200 ตัวท็อปแบบนี้นะเครื่องยนต์เนี่ยให้ดูสติกเกอร์นะแห้งมากนะครับบาร์โค้ดนะครับต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบเลยเพื่อนๆยังไม่มีรอยฉีกขาดนะครับเพราะว่าเป็นรถที่กรุงเทพนะครับใช้งานถนอมอยู่แล้วเนาะโครงสร้างหลักก็สวยนะครับนี่ตัวคานหน้าคานกลางแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมเช่นกันจากโรงงานนะโลโก้ฟอร์ดอยู่ครบแล้วตำหนิที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนล่ะที่ต้นบอกนะครับมีหนึ่งที่เดี๋ยวพามาชมนะรับได้หรือเปล่านะครับอยู่ตรงนี้เลย ก็คือฝาท้ายของเขานะครับมีการแตะนะครับ ถอยชนประตูบ้านเบาๆมานิดนึงนะก็เลยมีการพ่นด้านนอกและด้านในมานะครับแต่โครงสร้างหลักนะครับไม่เข้าเลยเห็นไหมเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์นะครับตัวพับจากโรงงานอยู่ครบเหมือนเดิมเป๊ะทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูเลยนะครับไม่มีเข้าโครงสร้างหลักแน่นอนนะครับแค่นี้นะครับแค่ตัวแตะฝาท้ายเบาๆอย่างเดียวนะครับจริงๆถ้าไม่บอกก็แทบไม่รู้นะแต่ว่าพอดีเนี่ยเราตรวจสอบเห็นแล้วก็เลยถามเขาเขาก็บอกตรงๆมาก็โอเครับได้ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับแต่ใครรับไม่ได้ก็ผ่านได้ไม่ว่ากันมาฟังราคาดีกว่าแต่ถ้าฟังราคาเราอาจจะไม่อยากผ่านก็ได้เพราะว่าคันนี้นะผมเสนอขายเท่ๆแบบนี้นะในราคาไฟหน้าสวยในราคาเพียง 739,000 บาทเท่านั้นเพื่อน เอเวอเรสต์ 3.2 แต่งเต็มแบบนี้นะครับ 4 wheel drive นะ 739 เท่านั้นนะครับ ที่สำคัญประวัติดีด้วยมือเดียวป้ายแดงไมล์ไม่เยอะของแต่งจัดเต็มนะครับ อยากซื้อผ่อนก็ซื้อได้ผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถเหมือนเดิมนะ จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศกันนะครับ ที่สำคัญก็ยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปี 20,000 กิโลยังไม่พอซื้อต้นตาลเป็นไง ต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน